สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ฟรีโอนด้วยนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีโอน ที่ดินตรงนี้นะคะ อยู่ในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อยู่ใกล้ถนนหลักแค่ สามร้อยแปดสิบ เมตร เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวาค่ะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต สามสิบหก เมตร ความยาว สิบ เมตร กว้างยาวติดถนนคอนกรีตทั้งสองด้านเลยด้วยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ พร้อมโอนได้เลย รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม เหมาะสำหรับการปลูกบ้านไว้อยู่อาศัย มีพื้นที่เหลือเยอะ ปลูกพืชผักสวนครัวได้ ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อบรรยากาศที่ดีให้กับพื้นที่นะคะ มีไฟฟ้ามีประปาค่ะ สามารถดำเนินการต่อได้เลยนะคะ ไม่เปลี่ยวค่ะทุกท่าน อยู่ในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากตัวเมือง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวอำเภอหล่มสัก ยี่สิบ กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ ที่ดินโฉนดค่ะ เจ้าของขายเองเลยนะคะ ราคาถูกมากๆ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมพื้นที่นะคะ ติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป คุยสอบถามกับผู้ขายโดยตรงนะคะ อาจจะเป็นนายหน้านะคะ คุยเจรจาโดยตรงค่ะ และไปดูพื้นที่แปลงจริงกันด้วย เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ สวัสดีค่ะ